라이브 방송 시작!
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับกลับพบกับผมนะครับ ช่อง LANC3RO และเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้นะครับจะมาอยู่กับคอนเทนต์การรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดของเกมนะครับ ก็คือน้องพาเฟ่จางนั่นเองนะหรือว่า Parfait Cookie นะครับ ตัวละครระดับ Epic นะครับ สาย support เนาะนะครับ ตัวล่าสุดของเกมเลยเนาะก็จริงๆเนี่ยสาย support เนี่ยก็มากหน้าหลายตามากนะที่อัปเดตเข้ามาในเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกอัลมอนด์ชูครีมมะเดื่อแล้วก็แบบอะไรอีกอะไรแหลกอย่างเงี้ยก็สาย support หมดเลยเนาะซึ่ง นี่ก็เป็นสาย support อีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้ามาในตอนนี้แล้วก็แต่ว่าสาย support ของน้องพาเฟ่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสายย่อยที่แตกต่างกับพวกสาย support ที่เคยเข้ามาเนาะอย่างพวกสาย support ที่เคยเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบ skill damage หรือก็เป็นพวก buff ใช่ไหมแต่ว่าน้องพาเฟ่เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่มีความสามารถในการ heal เพื่อนเนาะเช่นเดียวกันกับพวกแบบทับทิมหรือว่า ชื่ออะไรนะผมลืมมินช็อกเนาะก็คือเป็นสาย heal นั่นแหละนะครับแล้วก็มีการ buff เพื่อนอะไรอย่างนี้นะก็เรามาดูกันในส่วนความสามารถของน้องนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูที่ skill กันเลยเนาะ skill ของน้องนะครับพารุพารุพาเฟ่นะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นชื่อเพลงของน้องหรือว่าเป็นแบบประโยคประจำตัวน้องนะก็ cooldown อยู่ที่ 17 วินาทีนะครับ skill นี้เนี่ยจะทำการ heal นะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนาะแบบ over time นะก็คือเป็น heal แบบ heal ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 7 วินาทีเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะทำการ buff นะครับในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับการลด debuff นะซึ่งเป็นเอฟเฟกต์เดียวกันกับเอฟเฟกต์ในท็อปปิ้งเนาะก็เดี๋ยวจะมาขยายความนะครับแต่ว่าขอพูดถึงเรื่องการ heal ก่อนแล้วกันครับการ heal เนี่ยนะครับน้องจะ heal แบบต่อเนื่องเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะอยู่ที่ 7 วินาทีเนาะซึ่ง 7 วินาทีนี้เนี่ยเป็นเวลาที่สูงที่สุดแล้วนะสำหรับสาย heal ต่อเนื่องในเกมนี้เนาะอย่างเช่นถ้าเป็น ในส่วนของทับทิมอย่างเงี้ยทับทิมจะอยู่แค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สมุนไพรก็เช่นเดียวกันเนาะสมุนไพรก็ 5 วินาทีเหมือนกันนะแต่ว่าน้องเนี่ย สูงสุดถึง 7 วินาทีเลยนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ยืน heal แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย heal ได้รุนแรงมากนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ skill ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยเนาะตอนนี้เนี่ย
더 많은 쿠키 가 내 노래 를 들 어주면 좋 겠어.
อยู่ที่ 23.7% เนาะที่เลเวล skill 48 เนาะถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 25 จุดเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วผมเห็นใน Facebook อยู่นะคนที่เขาอัพเต็มแล้วมาโชว์นะครับก็ถ้าคูณเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับ7วินาทีจะอยู่ที่ประมาณ 170 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะนี่คือเลเวลสูงสุดนะครับก็ถือว่าแรงมากนะเพราะว่าถ้าเทียบกับเพียวนิราเนี่ยเพียวนิรามัน
젤 리 베리가 맛있게 익는 계절이 네요.
189.4 อันนี้ก็คือแรงที่สุดในเกมนะครับแต่ว่าน้องเนี่ย170 กว่าก็รองลงมาเลยเนาะนะครับแล้วก็แรงกว่ามินช็อคด้วยนะมินช็อคเนี่ยอยู่ที่
제 실력을
160 กว่าเปอร์เซ็นต์เองเนาะสำหรับการ heal เนาะซึ่งน้องเนี่ยทำได้ดีกว่าแต่ว่าแตกต่างจาก2ตัวนั้นก็คือว่าน้องเนี่ยต้องการ
오늘 의 라이브 방 송 시 작!
เวลาในการที่ heal เนาะเพราะว่ามัน heal สูงสุดเนี่ยมันต้องใช้เวลาถึง 7 วินาทีด้วยกันเนาะนะครับอาจจะเป็นข้อเสียนะครับในบางจังหวะที่เราต้องการ heal ที่มันเร่งด่วนขึ้นมาแล้วแบบงัดเลือดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยน้องอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าใช้เวลาในการ heal เนาะส่วนการ buff นะครับจะเป็น buff เพิ่มพลังป้องกันเนาะ 10% เนาะ7วินาทีเช่นเดียวกันแล้วก็เอฟเฟกต์การลด debuff นะครับ 40% เนาะสูงมากนะครับอยู่ที่ 7 วินาทีเหมือนกันนะครับ การลด debuff เนี่ยนะครับคืออะไรใช่ไหมครับหลายคนที่ยังไม่ทราบเนาะนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปแล้วเนาะนะครับคร่าวๆว่าการลด debuff ก็คือเอฟเฟกที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับหายจากสถานะผิดปกตินะครับเร็วขึ้นเนาะอย่างเช่น ถ้าเราโดน stun มาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันอย่าง stun ของนางฟ้าทะเลใช่ไหมนะครับ3วินาทีเนาะนะครับถ้าเกิดเรามีเอฟเฟกลด debuff ของน้องเนี่ยนะครับ 40%นะครับมันจะลดไป 1.2 วินาทีนะครับสำหรับนางฟ้าทะเลเนาะมันก็เลยจะ stun อยู่ที่ 1.8 วินาทีเนาะเราก็จะหายเร็วขึ้นเนาะก็จะอยู่แค่ 1.8 วินาทีเท่านั้นเองเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ว่าถ้าเกิดใน arena อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะพลิกจังหวะให้เรากลับมาทำเกมได้เลยเนาะในแบบว่าสมมุติเราแบบ stun พร้อมกันแบบ2ทีมอะไรเงี้ยนางฟ้าทะเลออกพร้อมกันใช่ไหมแล้วฝั่งเราหายก่อนเงี้ยเราสามารถออก skill แล้วก็ แบบพลิกแพลงจังหวะอะไรได้เลยนะนี่ก็เป็นความสามารถของน้องนะครับที่เป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์ของน้องเลยนะครับก็เป็นตัวแรกที่สามารถที่จะ buff ในส่วนของเอฟเฟกต์ลด debuff ให้ทีมได้นะนี่ก็เป็น skill น้องนะครับคร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนท็อปปิ้งที่แนะนำนะครับก็ผมใส่เป็นเซตนี้อยู่เนาะก็คือเป็น cooldown 4ช่องแล้วก็ อะไรนะลดความเสียหาย1ช่องนะครับก็จะเน้นไปที่ค่าลดความเสียหายกับ cooldown นะครับก็ cooldown ผมตอนนี้เซตอยู่ยังไม่ค่อยแบบว่า แน่นอนเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 15% เนาะแล้วก็ลดความเสียหายที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับถือว่าโอเคแล้วเนาะเพราะว่าในต้องบอกก่อนว่าในทีมที่ผมเล่นเนี่ยน้องเนี่ยเป็นตัวที่ได้ buff จากเครปเนาะเพราะว่าเลือดน้องเนี่ยมันน้อยกว่าฉลามเนาะในทีมหลักของผมนะครับก็เลย ถืออันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียหน่อยนึงแล้วกันที่แบบพอน้องดาวน้อยอย่างเงี้ยเลือดมันน้อยนะครับแล้วก็มันก็จะไปแย่ง buff เครปจากฉลามมาซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อแบบว่าถ้าเปิดดาวไม่เยอะอย่างเงี้ยมันเป็นข้อเสียอยู่นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับน้องนะครับเดี๋ยวเรามาในสู่ของการจัดทีมกันเลยแล้วกันน้องว่าเอาไปลงอะไรได้บ้างนะครับก็อย่างแรกที่ผมว่าน้องไปลงได้เลยก็คือลงด่านทั่วไปนะครับผมเคยลองเอาไปลงมาหมดแล้วนะครับก็10 30มืดเนี่ยใช้ได้เลยนะครับคือเอาไปลงแบบ heal คู่กับเพียวนิลาเนาะสามารถช่วย support ทีมได้ดีเลยแล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์การเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับส่วนด่านอื่นๆเนี่ยผมก็ไปลองใช้มาแล้วนะครับน้อง heal ได้ดีเลยนะเพราะว่าในการเล่นด่านแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลาเยอะใช่ไหมครับมันก็เลยแบบว่า ใช้แบบว่าความสามารถในการ heal ของน้องได้แบบสูงสุดเลยนะนั่นก็คือมันจะอยู่7วิมันก็ heal ไปเลยเนาะไม่เหมือนใน arena ที่แบบบางทีไปเจอทีมแบบตีเร็วจบเร็วอะไรอย่างเงี้ยการ heal ของน้องมันไม่ทันเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นในด่านเนี่ยพอใช้ได้เลยนะครับส่วน arena นะครับเดี๋ยวเราไปลองไปดูกันเลยเนาะนะครับ จริงๆในส่วนของ rank top เนี่ยเขาได้ทำการเอาน้องมาแบบมาใช้กันแล้วเนาะผมก็เห็นบางทีมแล้วเนี่ยนะครับก็คือเอามาใช้ในทีมฉลามมิ้นที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับว่าฉลามมิ้นช็อคในทีมฉลามเนี่ยมันไม่ค่อยมีในส่วนของบทบาทในการเพิ่มความเร็วโจมตีเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นเนี่ยใส่น้องลงไปที่มีเอฟเฟกต์ในส่วนของการ ลด debuff แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่าในทีมนี้นะครับก็เขาก็เริ่มมาใช้กันแล้วนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเห็นนางฟ้าทะเลตัวที่3อย่างเงี้ยนะครับก็แน่นอนเลยว่าฉลามน่าจะเป็นตัวที่2นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของน้องเนี่ยเอามา heal support เพียวนิลานะครับเนี่ยก็มีหลายทีมใช้อยู่นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทีมแบบพวกโจมตีเร็วอย่างเงี้ยเขาก็ยังใช้มินช็อคกันอยู่นะครับมินช็อคก็ยังไม่ได้ตก meta นะครับส่วนทีมที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น2ทีมนะก็ทีมแรกก็คือทีมนี้เลยที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นทีมฉลามมินช็อคแต่ว่าเอาตัวของพาเฟ่เนี่ยมาแทนมินช็อคนะครับก็เป็นการ heal เหมือนกันแล้วก็จะมาดูกันว่าในส่วนของการเอฟเฟกต์การลด debuff เนี่ยมันจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ดูทีมแล้วนะครับไม่รู้จะสู้ทีมไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นทีม stun แต่ว่า จะไหวไหมครับคือมันเป็นทีม stun แบบ stun เร็วอะเราจะตุยก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมลองสู้ทีมนี้แล้วกันเป็นทีมกลางๆเนาะอาจจะ น่าจะเป็นนางฟ้าทะเลเราลองมาดูกันก่อนว่าเอฟเฟกต์การลด debuff เนี่ยมันจะช่วยให้ ทีมเราเนี่ยหาย stun ได้เร็วขึ้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมลองสู้ทีมนี้ก่อนนะ
무시무시한 힘을 직접 겪어보 라고.
โอเคเดี๋ยวเรากดสักคูณ 1นะครับ ก่อนที่จะเล่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะ lag นิดนึงนะเพราะว่าผมแบบเชื่อมมาจากในโทรศัพท์อีกทีนึงนะมันอาจจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าก็น่าจะพอดูกันได้แบบรู้เรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะพากไปด้วยนี่แหละนะครับนะครับก็ในส่วนของนางฟ้า wave แรกเนี่ยแน่นอนว่าน้องพาเฟ่เนี่ยออก skill ไม่ทันอยู่แล้วเนาะในส่วนการลด debuff นางฟ้า wave แรกเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น support อยู่แนวหลังเลยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยตำแหน่งอยู่ข้างหลังนะครับ skill ออกไม่ทัน wave แรกแน่นอนเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู wave ต่อไปกันนะว่าน้องจะทำได้ไหมครับ อันนี้ก็ออก skill เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เอฟเฟกต์ลด debuff ถึงทั้งทีมเลยเนาะนะครับ7วินาทีนะครับ อันนี้น่าจะไม่ทันนะผมมองไม่ทันนะเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะครับอันนี้ buff แล้วเนาะไม่รู้จะทันนางฟ้า wave หน้าหรือเปล่านะครับ ฮึบนะครับ นี่นะครับมันหลุดเร็วขึ้นไหมอะทุกคนว่ามันหลุดเร็วขึ้นปะ <laughs> ต้องเพ่งดูดีๆนะครับ นางฟ้าตายไปแล้วนะไม่ได้ test แล้วนะครับก็ อันนี้เอามาดูให้คร่าวๆก่อนแล้วกันว่าน้องเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดใส่ลงทีมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของความสามารถในการ heal แล้วกันว่า heal ได้ประมาณไหนนะครับ heal อยู่ที่ 900,000 นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ heal พอๆกับเพียววานิลาฝั่งนู้นเลยเนาะนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับเพียววานิลาฝั่งเราเนี่ยก็เทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่า level skill มันต่างกันเนาะถ้าเกิด level skill มันพอๆกันเนี่ยผมมองว่าน่าจะพอ heal ได้สูสีอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองทีมไหนดีที่มันแบบจะเห็นได้ชัดๆเนาะจริงๆผมอยากลองแบบทีมฉลามอย่างเงี้ยนะครับ จะเจอไหมนะครับดูก่อน อันนี้น่าฉลามเนาะ เอ้ยไม่ใช่ฉลามดีนี่มันทีมตีเร็วอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เว้ย นะครับ มีแต่ทีมตีเร็วอ่ะทุกคนผมลองทีมตีเร็วแล้วกันนะครับนี่นะครับ ทีมนี้นะครับ ผมจะใช้ทีมนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นชาเอมเนาะเพราะว่าผมจัดไว้2 comp เนาะ comp แรกก็คือเล่นคู่กับฉลามเนาะอีก comp นึงจะเล่นเป็นในส่วนของการ ทีม buff def เนาะก็คือเป็นเล่นคู่กับชาเอมนะแบบ stack buff def กันให้ทีมถึกขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทีมมันจะถึกขึ้นจริงไหมนะครับเล่นทีมนี้เลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
무시무시한 힘을
น่าจะ ลูกเกดหรือเปล่า เฮ้ยไรแหลกว่ะนะครับเฮ้ยสู้ได้ไหมเนี่ยนะครับ ปึ๊บนะครับไปแล้วนะครับโอ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ฮึบ buff def นะครับ stack กันแล้วเรียบร้อยนะ 30% เนาะถึกทีมถึกเลยถึกขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> ถึกปะเนี่ยนะครับโอ๊ยโอ๊ยจะตายช่วยด้วย อ่ะน้องนะครับฮิวขึ้นมานะครับ ปึ๊บ ยังไงปึ๊บ โอเคนะครับเฮ้ยมันหายเร็วขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมครับถ้าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ทีมเราหลุดเร็วกว่านะครับก็โอ้แต่ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย น่าจะสุขขิดนะครับทีมนี้ น้องฮิวได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เดี๋ยวฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมา เอาแล้วเอาแล้วเคฟตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้องฮิวทันปะเนี่ย โอเคนะครับนางฟ้าเราได้แบบชุบชีวิตขึ้นมาพอดีเลยจบเกมนะครับก็ ถือว่ายื้ออยู่นะเกมนี้คือยื้อแบบ สุดชีวิตนะครับอ่ะ มาดูนะครับ damage นะครับก็น้องทำไป100,000เนาะอย่าลืมว่าน้องเป็นสาย support เนาะสาย support เนี่ยสามารถทำ damage ได้ด้วยที่การโจมตีปกตินะครับส่วนการ heal นะน้อง heal ไปอยู่ที่1.4 ล้านนะครับถ้าเทียบกับมินช็อคอีกฝั่งเห็นไหมนะครับว่า เฮ้ย heal ได้ประมาณกันเลยเนาะแต่ว่ามินช็อคก็จะเป็น heal แบบ heal ด่วนไงนะครับแต่น้องจะเป็น heal แบบ heal เรื่อยๆเนาะนะครับถือว่าผมว่าถ้าเลเวลเท่ากันเนี่ย heal ได้มากกว่ามินช็อคอีกนะครับก็น่าสนใจนะเอามาแทนได้เลยนะในส่วนของมินช็อคนะครับถ้าเป็นบางทีมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทีมพวกตีเร็วอะไรอย่างเงี้ยมินช็อคก็ยังเป็น best in slot อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่ผมเอามาโชว์ให้ดูเนาะนะครับ ก็เป็นการรีวิวน้องพาเฟ่แบบคร่าวๆเนาะว่าสามารถเอาไปลงอะไรได้บ้างเนาะก็ในโหมดตะลุยด่านเนี่ยลงได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัว heal เนาะส่วน arena ก็เช่นเดียวกันเนาะเอาไปลงได้นะครับในบางทีมเนาะนะครับบางทีมที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้มินช็อคอย่างเงี้ยเราอยากเล่นเป็น2 heal ใช่ไหมก็เอาน้องเนี่ยไปยืน heal คู่กับเคียวนิลาเนี่ยสามารถช่วย support ทีมได้ดีด้วยเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ ทั้งทีมเนี่ยหลุดสถานะ stun ได้เร็วขึ้นเนาะเพราะว่านางฟ้าทะเลมันก็ครอง meta อยู่ตอนนี้นะครับก็เจอทุกทีมอยู่แล้วนางฟ้าทะเลนะเอาน้องไปพอไปเคาน์เตอร์ได้แบบ นิดๆหน่อยๆได้นะพอแบบหาย stun ได้เร็วขึ้นอาจจะแบบแก้ทางนางฟ้าได้แบบโอเคขึ้นนะนี่ก็ประมาณนี้สำหรับน้องพาเฟ่เนาะก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ